เจ็ดสุดยอดผักผลไม้บำรุงสายตา ถ้าอยากให้สายตาดี ใสเป็นประกาย มาดูกันดีกว่าว่าต้องกินอะไรกันบ้าง ผักบุ้งมีวิตามิน เอ และวิตามิน ซี รวมถึงเบต้าแคโรทีน เป็นวิตามินที่ช่วยบำรุงสายตา ทำให้ไม่แสบตา ปวดตา และสายตาสั้น แครอทมีสารเบต้าแคโรทีนมากที่สุดในบรรดาผักสี ซึ่งช่วยในการบำรุงรักษาดวงตา เพราะมันมีผลต่อปฏิกิริยาเคมีของดวงตาต่อแสง ตำลึงมีบีตาแคโรทีน เป็นสารกลุ่มแคโรทีนอยด์ทำหน้าที่กรองแสงให้กับดวงตา ป้องกันการเกิดต้อ ผักคะน้ามีสารต้านอนุมูลอิสระ คือวิตามินซีและเบต้าแคโรทีน ซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นวิตามินเอที่มีผลต่อการบำรุงสายตา ฟักทองมีสารรูทีน ป้องกันการเสื่อมของจุดหรือแสงของเรตินา มีวิตามินเอ บำรุงสายตา มะม่วงสุกอุดมไปด้วยวิตามินเอ มีวิตามินซี วิตามินอี ฟอสฟอรัส ใยอาหารช่วยบำรุงสายตา มะละกออุดมไปด้วยวิตามิน เอ บี หนึ่ง บี สอง แคลเซียม และเบต้าแคโรทีน สารต้านอนุมูลอิสระ รับประทานบำรุงผิวพรรณดี ลดริ้วรอยก่อนวัย และบำรุงสายตา เพียงดูแลตัวเองด้วยผักผลไม้ที่มีประโยชน์ แค่เนี้ย ดวงตาก็จะใสปิ๊งเป็นประกาย มันง่ายมาก ใช่ไหมล่ะ สนับสนุนโดย เอ็น บูธ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม หก สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม หก สาม สาม สอง สอง